ขออนุโมทนาบุญกับทุกรูปทุกท่าน
ชนะจะขีตวา
น้องสามเณร ศรัทธาญาติโยม
สัทธังสุตวาพระมปริสัทธาเท
สำหรับการประพฤติปฏิบัติธรรม
วาสัทธมนุสาเวสุงพระมปริสัทธานังเทวาเทวาอาภัสราเทวาสัทธมนุสาเวสุ
ที่วัด ดงแคน ตำบลแวงดง อำเภอยางสีสุราช จังหวัดมหาสารคาม ผมพระอาจารย์สมบัติฐานิโย
สอง
ได้นำพาอุบาสิกา
มยัง
3 คน
มีปนัง
คือโยมแม่ลำไพ โยมแม่ลำพัก
นามิ
และโยมหมวย ได้ไปร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรม ที่วัด ดงแคน
มุสาวาทาเวระมณีสิกขา
ซึ่งระยะทางจาก บ้านตะโกราย
ยัง
ตำบลบ้านบัว
สุ
อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์
ปทาภวะโต
ไปถึงวัดดงแคน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตำบลแวงดง อำเภอยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคาม
ถ้าสิ่งใด กล่าว
ห่างกัน
ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนพระเจ้าผู้ตรัส
109 กิโล จากบุรีรัมย์ไปนะครับ
ปฏิบัติ
แต่ถ้าจากวัดบ้านตะโกรายไป
ด้วยเสียง
จะห่างกัน
ขอ
120 กิโลครับ
มหาเถระ
ไปกลับก็ 240 กิโลครับ ไปกลับนี่ทางลัดนะครับ
ดี
ไม่ใช่ทางโค้งนะ
ธรรม
แต่ก็ยังไปร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรม ซึ่งก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ
อัญชลี
เมื่อวานนี้วันที่
อัญชลี
9 เมษายน พุทธศักราช 2567
พร้อมแล้ว กราบสอง
ผมก็ พอเสร็จงานแล้วก็ได้ไปเยี่ยมชม
มันไม่ใช่เอาตรงนี้
วัด ดอนกลาง
ตีตรงไปหัวพระเจ้า
บ้านหนองแหน
แค่นี้
ตำบลแวงดงนะครับ ของพระ อาจารย์ผลิตหรือว่าหลวงพ่อผลิตนั่นแหละครับ ไปเยี่ยมไปชมท่านครับ วัดท่าน ท่านสร้างเป็นวัดที่สวยงามนะครับ เป็นสถานปฏิบัติธรรม และจัดงานปริวัติกรรม ทุกๆวันที่ 20 มกราคม ถึงวันที่ 30 มกราคม ของทุกปีนะครับ ถ้าศรัทธาญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาในสายบุญของพระอาจารย์สมบัติฐานิโย มีโอกาสก็ไปร่วมงานกับท่านได้นะครับ ร่วมงานที่วัดท่านได้ หรือว่า ครูบาอาจารย์พระคุณเจ้าในสายสหธรรมิกของพระอาจารย์สมบัติฐานิโย มีโอกาสก็ไปร่วมงานที่วัดของท่านได้นะครับ อันนี้ก็คือผม <laughs> บอกบุญไปในตัวนะครับ เพราะว่าในสายบุญการประพฤติปฏิบัติธรรมของเรานั้นอยู่ในสายเลือดของเราแล้วครับ สร้างคุณงามความดีสั่งสมบุญครับ สั่งสมบุญให้กับใครครับ ให้แก่ตัวของเราเองครับ ตัวของเราเองก็คือสุทธิอาสุทธิปัจจตัง บุญและบาปเป็นเรื่องจำเพาะตนนะครับ คนอื่นจะมาทำให้เราเป็นไปไม่ได้ครับ เราอยากได้บุญเราก็ต้องทำบุญเองครับ สุโขบุญยสะอุจโย การสั่งสมบุญย่อมนำสุขมาให้นะครับ ทุกโขบุญยสะอุจโย การสั่งสมบาป นำความทุกข์มาให้ แก่จิตแก่ใจของเรา ศรัทธาญาติโยม มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรม ออกจากป่าหนึ่งก็ไปอีกป่าหนึ่งออกจากวัดหนึ่งก็ไปอีกวัดหนึ่ง ถ้าเราว่างจากการทำงานทำการ เราหาวัดปฏิบัติธรรมนะครับ แต่ ไม่จำเป็นต้องเป็นวัดปิดหรอกครับหรือว่าไม่จำเป็นต้องเป็นวัดปฏิบัติธรรมใหญ่ๆนะครับ เป็นวัดเล็กๆเป็นชนบท ยิ่งดีครับ <laughs> อันนี้จากจิตใจของผมนะครับพระอาจารย์สมบัติ ฐานิโยนะครับ ยิ่งวัดเล็กๆยิ่งไกลปืนเที่ยงยิ่งดีครับหรือว่าวัด เขาเรียกว่าน้ำก้นตุ่มนะครับยิ่งดีครับ เพราะว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นครับต้องเป็นวัดใหญ่โตหรือว่าวัดดังๆครูบาอาจารย์ที่ว่ามีชื่อเสียงระดับประเทศไทยไม่จำเป็นครับ วัดเล็กๆก็ได้ครับไม่เป็นที่รู้จักมากมายก็ดีครับ หนึ่งธรรมชาติ สองเงียบสงบ ความจริงใจความใสซื่อบริสุทธิ์ ครับ ดีที่สุดครับ เราไปร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะกับสถานปฏิบัติธรรมของท่าน หนึ่งไปเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน มันสัมผัสได้ครับสัมผัสได้จากจิตจากใจ ไม่ใช่ว่ามองด้วยตานะครับมองด้วยตานอกนี่ครับตานอกนี่ไม่ใช่นะครับมองด้วยตาในครับนี่ มองด้วยตาใน มันสัมผัสได้ถึงความจริงใจความบริสุทธิ์ จิตใจสะอาดครับ นั่นแหละครับทำไปเถอะครับ ค่อยประพฤติค่อยปฏิบัติธรรมไปวันละนิดวันละนิดไป สั่งสมคุณงามความดีไปครับ ลูกๆหลานๆเหมือนกันครับลูกสามเณรพระอาจารย์ก็ให้ความรู้ไปให้คติเตือนใจไปสอนใจไป บางครั้งเรามาบวชเณรคือบวชภาคฤดูร้อนหรือว่าปิดเทอมช่วงปิดเทอมเนาะ รอเลื่อนชั้น ขึ้นไปใหม่ก็มาบวชเณร ไม่กี่วันหรอกครับ แต่ถ้าเอาเขาเรียกว่าอะไรเป็นลิงเป็นค่างนะครับ ไม่มีประโยชน์นะครับแทนที่จะมาบวชเณรได้บุญกุศลกลับไป เป็นเขาเรียกว่าเป็น ทำให้จิตใจของเรามันดีขึ้นหรือว่าลูกเณรดีขึ้นเป็นบุญเป็นกุศลเกื้อหนุนไปในภายภาคหน้าในการใช้ชีวิต หรือว่ามีครอบครัวไป มีศีลห้าประจำครอบครัว ครอบครัวจะไม่แตกแยก หรือว่าประสบอุบัติเหตุบุญกุศลก็ช่วยได้ครับ ไม่ต้องถึงขนาดตายครับ ไม่ต้องถึงขนาดเลือดตกยางออก ก็จะแค่ถลอกปอกเปิก ช่วยได้ครับ บุญกุศล แต่ถ้าเด็กๆไม่มีบุญกุศลเลย ไม่มีสิ่งที่ดีๆอยู่ในจิตใจอ่ะ ทำอะไรครับ ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดี ไปทำร้ายคนนู้น ไปทำร้ายคนนี้ ไปทะเลาะกับคนนั้น ไปทะเลาะกับคนนี้ ต่อว่ากัน แกล้งเพื่อน ไม่ดีครับ บาป บาปต่อเด็กๆนะครับ ไม่ใช่บาปกับพ่อแม่นะ บางครั้งเด็กๆ พ่อแม่ก็สอนไม่ได้ครับ บอกไม่ได้ บางครั้งนะครับ หรือว่าลูกๆหลานๆบางคนอยู่กับตากับยาย <laughs> พ่อแม่ไปทำงานนะครับ ก็เรียกว่ามีภาระเนาะทางครอบครัว หรือว่าครอบครัวไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมายเนาะ ก็ต้องดิ้นรนไปทำงานต่างจังหวัด เช่น กรุงเทพมหานคร ชลบุรี เมืองใหญ่ๆเขานะครับ ที่เขามีโรงงานเยอะๆ เศรษฐกิจดีๆ พ่อแม่บางคนอยู่ในชนบทเนาะ อยู่ในบ้านห่างไกลความเจริญก็จะดิ้นรนไปทำงานทำการพอให้มีเงินทองมาใช้จ่ายในครอบครัว หรือว่ายกระดับครอบครัวให้ดีขึ้นอย่างนี้นะครับ แต่ลูกๆหลานๆนี่อยู่กับตากับยาย กับปู่กับย่า บางครั้งไม่ฟังนะครับ <laughs> ลูกๆหลานๆนี่นักเรียนนี่ไม่ฟังเลย ไม่ฟังปู่ย่าตายาย ไม่ฟัง บางทีก็ไม่ฟังไอ้คนที่เลี้ยงเรามาแหละ ทำให้ท่านน้ำตาตกก็มีนะครับ เป็นบาปเป็นกรรมกับตัวของลูกๆหลานๆเอง หรือว่าบอกไม่เชื่อว่าไม่ฟังนั่นแหละครับ เป็นคนอกตัญญูนั่นแหละครับ นี่นะเป็นแบบนี้นะครับ แต่บางครั้งครูบาอาจารย์ก็มีส่วนร่วม ส่วนที่ดีด้วยซ้ำไปครับ ครูบาอาจารย์ ถ้าครูบาอาจารย์ที่มีธรรม ธรรมะอยู่ในจิตใจ เป็นผู้มีศีล ครูบาอาจารย์นะครับ ที่สอนนักเรียน เป็นผู้ที่มีคุณธรรมอยู่ในจิตใจ จะสอนเด็กๆได้ง่ายและเชื่อฟัง มีผอ.ท่านหนึ่งนะครับ นี่ที่วัดดงแคนนี่แหละ ที่พระอาจารย์ไปนำพาปฏิบัติธรรมนี่แหละครับ พาลูกๆเณรน่ะมาบวช แล้วก็มาปฏิบัติธรรมด้วย แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งนะครับ อายุแค่ 15 ปีเอง เด็กผู้หญิง <laughs> เด็กผู้หญิงชื่อหมิวนี่แหละครับ เด็กคนนี้เรียนอยู่แค่ ม.3 เองครับ มาปฏิบัติธรรมด้วยครับ เด็กผู้หญิงนะครับ ไม่ใช่ผู้ชายนะ เด็กผู้หญิงมาปฏิบัติธรรมด้วย มาสวดมนต์ มายืนหนอยกหนอย่างหนอด้วยครับ กับพระอาจารย์นี่ครับ ดูสิ นี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ คำว่า 1 ใน 100 1 ใน 1,000 1 ใน 10,000 มีนะครับ แบบนี้เวลาเขาโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ บุญกุศลนั่นแหละจะเกื้อหนุนเขา ถ้าประพฤติดีปฏิบัติชอบนะครับ ไม่หลงไปผิดไปในสิ่งต่างๆนะจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ อันนี้พระอาจารย์สมบัติก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ วันนี้ที่พระอาจารย์สมบัติทำวิดีโอชุดนี้มาก็จะไม่ทำมากนะครับ จะให้คติเตือนใจไปนะครับ กับทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูไม่ว่าจะเป็นพระคุณเจ้า ไม่ว่าจะเป็นศรัทธาญาติโยม ลูกๆสามเณรที่รู้จัก YouTube ของพระอาจารย์สมบัติ ฐานิโย หรือว่า Facebook ของพระอาจารย์สมบัติ ฐานิโย จะใช้คำว่าพระสมบัติ ฐานิโยนะครับ ไม่ได้ใช้คำว่าพระอาจารย์เพราะว่า <laughs> มันจะพิมพ์ยากไป แต่จริงๆพิมพ์เข้าไปแค่พระสมบัติ มันก็ขึ้นแล้วครับใน YouTube นะครับ ที่ช่องค้นหานะครับ มันก็ขึ้นคำว่าพระสมบัติ ฐานิโยให้เห็นแล้วครับ เราก็กดเข้าไปจิ้มเข้าไป ก็จะเห็นง่ายครับ หาง่าย เพราะว่าบางคนปู่ย่าตายายบางคนไปร่วมกันปฏิบัติธรรม <laughs> กดไม่เป็นพระอาจารย์ทำไม่เป็น เราให้ลูกหลานๆทำให้ครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ นี่คือคุณธรรมทางออนไลน์เลยครับ คุณธรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ วันวิดีโอนี้พระอาจารย์สมบัติจะไม่ทำเยอะเนาะก็จะทำประมาณนี้ครับ ประมาณ 10 กว่านาที 11 12 นาทีก็จะพอเนาะพอประมาณพอกดดูง่าย หรือว่าอัปโหลดลงใน YouTube ง่าย เพราะว่าวิดีโอทำไป 2-3 วันก็มีคนเข้ามาดูเป็นพัน หรือว่า 200-300 คนก็ดีแล้วครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะถ้าคนมีบุญต่อกันนะครับ อยากให้มาซึมซับเอา แต่ถ้าใครไม่มีบุญต่อกันก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าบางทีมันอาจไม่เป็นที่สนใจเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่มีความสนุกสนานครับไม่ต้องมีอะไรให้มาคอมเมนต์ต่อว่ากันว่าคนนู้นว่าคนนี้ครับไอ้ที่เขาเรียกว่าทำบาปทางใจนะครับ คือใจคิดก่อนแล้วก็ไปต่อว่าคนนู้นคนนี้ครับกายทั้งใจทั้งกายวาจาใจวาจานี่นะครับวาจาด้วยครับกายไม่ได้ไปทำร้ายเขาดอกกาย คือใจกับวาจานี่ครับคือไปต่อว่าเขาใจเราคิดไม่ดีเราก็ไปพิมพ์ว่าคนนั้นพิมพ์ว่าคนนี้เมื่อในข่าวทุกวันนี้นะครับ บางทีก็เป็นคดีความกัน <laughs> ฟ้องร้องกันครับเขาเรียกว่าข้อหาหมิ่นประมาทนะครับ อันนี้ก็พระอาจารย์ก็ให้คติเตือนใจไว้ด้วยนะครับ อย่าไปว่ากันเลยครับ ขอให้เราคิดแต่สิ่งดีๆเราคิดดีครับ อันนั้นมันเป็นกรรมของเขาเฉพาะตัวเขา เราอย่าไปต่อว่าเขาเพิ่มเติมอีกเลย เราคิดได้เราก็อยู่เฉยๆครับอุเบกขาไปครับ <laughs> อย่าไปต่อว่าเขาเพิ่มเติมไป มันจะเป็นคดีความแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีกับจิตกับใจของเราด้วยครับ เป็นกรรมทางในใจของเราด้วยครับ แล้วก็ทางวาจาของเราด้วย อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนาบุญเนาะกับศรัทธาญาติโยมพระคุณเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ลูกๆสามเณรเนาะ ก็ขอให้มีแต่สุขภาพที่ดี พลานามัยที่สมบูรณ์นั่นแหละ ที่พระอาจารย์เคยให้ประจำๆ และหนึ่งก็คือขอให้เจริญในธรรมยิ่งๆ ขึ้นไป เอาธรรมะของพระพุทธเจ้าของเราไปประจับไปปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวัน จะได้ไม่หลงผิด แล้วก็จะได้ไม่หลงไปทำในสิ่งที่ไม่ดีเนาะ ก็ขอให้มีสุขภาพที่ดี พลานามัยที่สมบูรณ์จงทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ